อย่าให้ใครมาทำลายความฝันของคุณ แน่นอนว่าเราทุกคนล้วนมีความคิดสร้างสรรค์ มีความฝัน และอยากที่จะแสดงมันออกมา ให้เกิดเป็นไอเดีย ให้เกิดสิ่งที่เราอยากที่จะนำมันออกมา แต่บางครั้ง เราก็กลัว อุปสรรคของเราคือความกลัว เรามักจะกลัวถ้าเราคิดอะไรที่แตกต่างจากคนอื่น กลัวว่าคนอื่นจะว่า กลัวว่าความคิดของฉันจะโอเคไหม จะดีไหม คนอื่นคิดอย่างไรกับเรา ถ้าเราคิดสิ่งแปลกใหม่ที่คนอื่นยอมรับไม่ได้ หรือแม้แต่เราคิดว่าความคิดของเรานั้นสร้างสรรค์ แต่ถ้าคนอื่นบอกมันไม่สร้างสรรค์ ไม่น่าสนใจ หรือไม่เข้าท่า เราก็เลิกค่ะ นี่คือความผิดพลาดที่ทำให้คนมากมาย มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ เพราะไม่ใช่แค่เราปิดกั้นความคิดความสร้างสรรค์ของตัวเราเอง แต่เรายอมให้คนอื่นมาทำลายความคิดสร้างสรรค์ของเราค่ะ เรามีความฝันของเรา เรามีไอเดียใหม่ๆ ที่จะทำให้มันเกิดขึ้น แต่เราไปเชื่อค่ะว่า เฮ้ย มันไม่เข้าท่า มันไม่ดีหรอก มันไม่โอเค เธออย่าทำเลย เอเองนะคะ เคยมีแนวความคิดแบบนี้ค่ะ เนื่องจากว่าเราคิดต่าง เราคิดว่าเราเหมือนเราเป็นแกะดำในครอบครัว เราก็ไม่ไปทำตาม เราก็ทำให้เราคนอื่นมองเราไม่ดี ก็กลับกลายเป็นว่าเราไปทำสิ่งที่เขาบอก แต่ชีวิตของเรามันไม่มีความสุขค่ะ ไปทำงานประจำ ไปทำงานที่เราไม่ได้อยากทำ เราก็เลยไม่มีความสุข ก็เลยตัดสินใจนะตอนนั้นก็เลยเปลี่ยนค่ะ เราไปฟัง เราอย่าไปฟังคนอื่น และเราฟังเสียงของหัวใจของตัวเราเองว่าฉันมีความคิดแบบนี้ อาจจะคิดต่าง แต่ฉันทำแล้วฉันมีความสุขในชีวิต และทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ เนื่องจากว่าเราคิดต่าง พอเราคิดต่าง เราเป็นแกะดำของครอบครัว ไม่ไปทำงานประจำ ทำงานอิสระ ทำงานฟรีแลนซ์ ทำให้เรามีเวลาเป็นของตัวเอง เห็นไหมคะ หรือเรา เราคิดไอเดียอะไรบางอย่างออกมา แล้วถ้ามีคนขัด อย่าให้คนนั้นมาทำลายความคิดความฝันของเราค่ะ จงเดินหน้าต่อและทำต่อ คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนนะคะ เขามุ่งมั่นและทุ่มเท เอจะชอบพูดถึงโทมัสเอวาเอดิสัน มีคนคิดว่าเขาเยอะ ว่าเขาทำไม่ได้หรอก โอ๊ย มันจะเป็นไปได้เหรอ เพ้อฝัน มันจะมีไฟได้อย่างไรในตอนกลางคืน คนว่าเขาบลาบาบา แต่เขาไม่สนใจค่ะ เขาก็ทำต่อไป ทำต่อไป จนกระทั่งเกิดดวงไฟดวงแรก ถ้าเขาล้มเลิกไปณแต่ตอนนั้น คนว่าเขาแล้วเขาก็ล้มเลิก ไม่ ไม่ทำละ ความคิดสร้างสรรค์ของเขาก็จะไม่เกิดขึ้น จะไม่มีดวงไฟดวงแรกของโลก ดังนั้นนะคะ เมื่อเรามีความคิดดีๆ ไอเดียดีๆ จงเอามันออกมาค่ะ หรือเรามีความฝันอะไรของเราในชีวิต จงเอาออกมา และใช้ให้เกิดประโยชน์ อย่าให้ใครมาทำลายความคิดสร้างสรรค์ของเรา ความฝันของเราค่ะ ฝากไว้นะคะ ข้อคิดดีๆ แง่คิดดีๆ จะเอามาฝากกันในทุกๆวัน ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่าย ถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money